อ่าอาต้าเล่าให้ลุงฟังหน่อยทำไมวันนั้นอาต้าถึงได้ไปนอนที่โรงเรียนร้างคนเดียวลูก ทำไมถึงได้ไปนอน
ไม่มีที่นอนครับ
ไม่มีที่นอนเอาแล้วบ้านนะลูก เรามีบ้านอยู่ใช่ไหม
มีครับ
บ้านอยู่กับใครบ้าง อ่านับเลยอ่าลุงนับแล้วอ่าใครบ้างคนแรก
แล้วก็ พ่อครับ
พ่อคนที่สองพี่
พี่
สามย่า
ย่า
ใครอีกมีอีกไหม ฮะ
แค่นี้ครับ
แค่นี้ มีสามคนรวมเราเป็นสี่คน
ไม่ใช่ครับ ปู่ครับ
ปู่ด้วยอ่ะเป็นห้าคน เป็นห้าคนเนาะที่อยู่ในบ้าน
ครับ
ถูกไหม แล้ววันนั้นที่อาต้าออกไปนอนโรงเรียนคนเดียวอ่ะมืดๆค่ำๆเราออกไปนอนเนี่ยอาต้าทำไมถึงได้หนีออกไปนอน ที่โรงเรียนร้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำไมถึงตัดสินใจไปนอนที่โรงเรียนร้างเอาเล่าให้ลุงฟังเลย
โดนตีครับ
โดนตีใครตี
พ่อ
พ่อ พ่อคนเดียวมีใครตีอีกไหม
คนเดียวครับ
พ่อตี เออเขาทำไมพ่อถึงตี หนูไปทำอะไรผิดเล่าเลยไม่มีปัญหาเล่าเลยสบายสบาย เขาใช้ให้เราทำงานบ้านหรือเราไม่ทำหรือเราไปเล่นเกมนานไปหรืออะไรยังไงเราเล่าให้ฟังเขาก็อยากจะรู้ว่าทำไมอาต้าถึง กล้าไปนอนอย่างนั้นแล้วไม่กลัวด้วยแล้วเห็นบอกเอาเอาเอารูปแม่ไปด้วยเนาะ ใช่ไหมมีรูปแม่ด้วยไหมคิดถึงแม่เลยนี่ไอ้บอกรูปแม่คิดถึงแม่ป่ะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่เจอแม่นานยัง
นานแล้วครับ
ได้เหรอกี่ปีแล้วหลายปีแล้วหรือไม่เจอแม่เลย
ไม่เจอเลยครับ
อืม
คุณแม่ไปไหนลูก
อืม คุณแม่ไปไหนรู้ไหม
ตายแล้วครับ
ฮะ
ตายแล้ว
เสียแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วที่บ้านมีรูปแม่กี่รูป
รูปเดียวครับ
รูปเดียวรูปที่อัตต้าเอาไปวันนั้นใช่ไหมที่เอาไปนอนด้วยรูปนั้นรูปเดียวคือรูปคุณแม่ที่เรามีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็คือตอนนั้นคิดว่า ไปนอนคนเดียวมีแม่ไปเป็นเพื่อนละ ไม่กลัวแล้วละไปนอนเลย วันนั้นเกิดอะไรขึ้นที่อาต้าบอกว่าโดนย่ากับโดนคุณพ่อตีทำไมย่ากับคุณพ่อถึงตี ทำไมเขาถึงตีเราลูก
เราดื้อไหมลูก
เราดื้อหรือไงหรือเราดื้อเราไม่ยอมนอนเล่นเกมหรือเขาใช้ให้เราทำอะไรแล้วเรายังไม่ทำสักทีเขาถึงได้ถึงได้ ตีเราเออเอา หรือยังไงเพราะอยู่ดีๆตีเลยมันไม่มีใครทำหรอกลูกมันต้องมีสาเหตุลูกอืม เพียงแต่ว่าเราจะมาดูว่าสาเหตุที่เขาตีเนี่ยมันมันมันควรหรือไม่ควรแค่นั้นเองอืม อืมเขาให้เราทำอะไร เขาใช้เราทำอะไรไหม
ใช้อยู่ครับ
ใช้ทำอะไรลูก
กวาดบ้านถูบ้านครับ
กวาดบ้านถูบ้านใครใช้ยายใช้หรือพ่อ
ยายครับ
ยายใช้ให้กวาดบ้านถูบ้านและอาต้าทำไหมกวาดไหมถูไหม
ทำครับ
ทำแล้วยังไงต่อลูก หรือทำยังไม่เสร็จหรือทำเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้วครับ
ก่อนที่เขาก่อนที่ยายจะตีอ่ะทำเสร็จแล้วหรอ
เสร็จแล้วครับ
กวาดบ้านถูบ้าน
ครับ
ทำกี่คนกวาดบ้านถูบ้าน
คนเดียวครับ
คนเดียวเอาแล้วแล้วพี่ชายอ่ะกี่คน
ทำข้างล่างครับ
อ๋อพี่อ๋อบ้านสองชั้นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อบ้านสองชั้นพี่ชายทำข้างล่าง
ใช่ครับ
หนูทำข้างบน
ครับ
ทำเสร็จไหม
เสร็จครับ
ทำเสร็จพอทำเสร็จแล้วไงเอาทำเสร็จแล้วทำไมยายมาตีอ่ะทำเสร็จมาตีได้ไงอ่ะ หรือเขาให้เราไปทำอะไรต่อ
ผมไปเล่นกลางบ้านครับ
ฮะ
ผมไปเล่นกลางบ้านครับ
ไปเล่น
ไปเล่นเน็ตครับ
กลาง
ไปเล่นเน็ต
ฮะ เล่นเลยนะ
เล่นเน็ตครับ
เล่นเน็ต เล่นมือถือเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเล่นมือถือเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเล่นเกมเล่นเราเล่นอยู่ที่ไหนอะ เล่นอยู่ในบ้านหรือเล่นออกไปเล่นข้างนอก
ข้างนอกครับ
ไปเล่นข้างนอกเล่นตรงไหน
อืม กลางบ้านครับ
กลางบ้านหมายถึงอะไรกลางศาลาหมู่บ้านอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไปเล่นศาลากลางคือเราอะกวาดบ้านถูบ้านเสร็จหมดแล้วถูกไหมลูก
ครับ
เราก็เลยไปเล่นเกมที่ศาลากลางบ้าน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ยังไงยายไปตาม หรือยังไงหรือเราหรือเรากลับมาดึก เขาถึงตี อืม อ่ะโอเคไม่เป็นไรและคราวนี้ลุงถามว่าลุงหนูไปนอนไม่กลัวกลัวไหมมืดมืด กลัวไหมผีไหม กลัวไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่กลัวผี กลัวคนกลัวโจรไหมอ่ะ
ไม่ค่อยมีใครออกมานะครับ
ไม่ค่อยมีใครออกมาอ๋อหนูรู้ว่าโรงเรียนนั้นน่ะมันไม่มีใครออกมาก็เลยไปกล้าไปนอน
ใช่
และเห็นบอกว่าเอารูปแม่ไปด้วยแม่หนูไปไหน
ตายแล้วครับ
แม่เสียแล้ว
ครับ
ก็เลยเอารูปแม่ไปนอนเป็นเพื่อน
ครับ
อืมตอนนั้นคิดถึงแม่ไหมตอนนั้น คิดถึงแม่พอพอโดนพ่อตีคิดถึงแม่
ครับ
ไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ